วันนี้เราก็มาปฏิบัติครับ ปฏิบัติ ผมพูดคำว่าปฏิบัติเหมือนเครื่องรางของขลังไปแล้วนะ เช้าก็ปฏิบัติ เย็นก็ปฏิบัติ คือจริงๆแล้วมันคำปฏิบัตินี่มันเป็นคำพูดเท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่เรากลับมารู้สึกตัวเนี่ยนั่นเรากำลังปฏิบัติ มีคนเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับที่เข้าใจผิดต่อคำปฏิบัติ เช่นกระเฮี้ยนกระหือที่ปฏิบัติพูดกับเพื่อนบอกเดี๋ยวก่อนเถอะลูกโตหน่อยกูจะเข้าวัดปฏิบัติให้มันรู้เรื่อง ถ้าอย่างนี้รับรองนะ <coughs> จนตายนั่นนะครับ เพราะยังเข้าใจผิดอยู่ต่อเวลาและสถานที่ ก็จะตั้งคำถามว่า <coughs> ปฏิบัติธรรมะที่ไหนดีที่สุด ใครตอบได้บ้างครับ ที่ไหนดีที่สุด มีคำตอบเช่นนี้ซึ่ง ผมไม่เห็นด้วยแต่จะตอบให้ฟังเขาบอกว่า ปฏิบัติธรรมะในวัด ง่ายที่สุด ปฏิบัติในบ้านยากที่สุด แต่ว่าที่ที่ดีที่สุดนั้นไม่ใช่บ้านไม่ใช่วัดไม่ใช่ป่า ไม่ใช่ในกุฏิ ไม่ใช่ในฝูงคนไม่ใช่โรงหนังในร้านกาแฟ ที่ที่เรารู้สึกตัว เพราะว่าถ้าไม่รู้สึกตัวมันไม่ปฏิบัติอยู่แล้ว เข้าใจไหมครับ เมื่อที่ที่เรารู้สึกตัวได้ทีนี้ในส้วมก็ได้ครับ กำลังนั่งถ่ายอยู่ก็รู้สึกตัวขึ้นมานี่นะ ตรงนั้นเนี่ยเหมาะที่สุดแต่บางทีหลายคนคิดว่าต้องไปปฏิบัติที่ฐานเจดีย์ <laughs> โน่นไปนครศรีธรรมราช ยกขบวนไปขาดสติไปแต่ต้นมือจนกระทั่งไป จนกลับแล้วคิดว่าไปปฏิบัติธรรม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ จัดรถทัวร์ทอดกฐินไปโน่นเชียงรายนะครับจะไปปฏิบัติธรรม ทั้งที่ที่ที่เหมาะที่สุดอยู่แค่ปลายจมูกนะครับ ถามเวลาไหนเป็นเวลาที่ปฏิบัติดีที่สุด บางคนบอกว่าเวลาเช้าตรู่ตีสี่เหมาะจิตใจแจ่มใส บางพวกก็ไว้แก่ๆก่อนเวลาเฒ่าชรา เวลาที่รู้สึกตัวครับเวลาที่ไม่รู้สึกปฏิบัติไม่ได้อยู่แล้ว จริงไหม ฟังออกไหมครับที่ผมพูดเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับสถานที่ข้างนอกไม่เกี่ยวกับเวลาข้างนอกเลย ถ้าขาดความรู้สึกตัวเนี่ย ต่อให้ไปนอนในกุฏิพระเอาพุทธรูปมาทูลหัวไว้ทั้งคืนก็ปฏิบัติไม่ได้ครับ เอาจีวรพระมาโพกหัวไว้ก็ ไม่ได้เอาคัมภีร์มาคาบไว้ที่ปากด้วยก็ปฏิบัติไม่ได้อยู่แล้วครับ ดังนั้น ที่ที่ดีที่สุดเวลาที่ดีที่สุดก็คือที่และเวลาที่เรารู้สึกตัวได้ ในตลาดก็ได้ครับ ถ้ารู้สึกตัวกันในตลาดนั่นคือการปฏิบัติแต่ถ้าคิดว่าตอนนี้เรามาตลาดเดี๋ยววิ่งกลับไปที่วัดจะได้ปฏิบัติอย่างนี้กระโดดข้ามไปแล้วครับ เข้าใจไหม เพราะเราปฏิบัติเข้ามาที่ตัวเข้ามาที่กายเข้ามาที่เวทนาเข้ามาที่จิต เมื่อเข้ามาที่กายที่เวทนาที่จิตแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นธรรมครับ เช่นเห็นทุกข์เห็นความดับทุกข์เห็นความเสื่อมไปของทุกข์เนี่ยปรากฏอยู่เฉพาะหน้า เข้าใจไหมครับ ดังนั้นที่ตรงไหนก็ได้ครับ เวลาใดก็ได้